สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ อ่า กลับมาพบกับ เอ็ม เอ็น เอ Shimano Reel เหมือนเดิมนะฮะ คลิปนี้ขอรีวิวเป็นปี สองพันสิบสี่ Stella นะฮะ เหมือนเดิมหลังจากที่เราได้รีวิวเบอร์ พัน พี จี เอส ไปแล้ว ซึ่งเป็นรอกเบอร์ที่เล็กที่สุดของ ของ Stella นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราดูตัวเล็กไปแล้ว เผื่อมีนานาท่านใดอยากจะเห็นว่าตัวใหญ่มันมี อ่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มีความแตกต่างอะไรจากตัวเล็กไหม ก็หยิบยกเอาตัวเบอร์ สี่พัน เอช จี มารีวิวให้ชมกันนะครับ เราเริ่มจาก Open Box กันก่อนเลยดีกว่าว่า อ่า Open ออกมาแล้วมันมีอะไรบ้าง ลักษณะกล่องยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น เป็น อ่า ตัวครอบมา เดิม สวยงามครับ ดูหรูหราสำหรับ Stella กล่องของเขานะฮะ เปิดฝาออกมาก็จะเจอถุงรอกซึ่งบรรจุ ตัวรอกไว้ข้างใน เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้นะฮะ เราดูตรงนี้ก่อน ขารอกเนาะว่าในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้าง สติกเกอร์สำหรับติดติดอ่ากันรอยที่ขารอกนะฮะ กับติด สายกับ spool โอเคนะฮะ แผ่นชิมครับ อ่า แน่นอนตัวนี้เป็น Manual and Instruction Guide โอเค อันนี้ก็จะเป็น Manual Guide นะครับ อันนี้เป็น Diagram โอเค เรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่า ดูใน Instruction Guide นะครับ ตัวนี้ สเปคสำหรับเบอร์ สี่พัน เอช จี เบอร์ สี่พัน เอช จี ตัวนี้นะครับ เบอร์ สี่พัน เอช จี ก็จะเป็นรอบ ห้าจุดแปด นะครับ น้ำหนักเบรกอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโล นะครับ น้ำหนักเบรกอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโล น้ำหนักตัวรอก สองร้อยหกสิบห้า กรัม นะฮะ ลูกปืน สิบสาม บวกหนึ่ง เอส เอ อาร์ บี โอเค อันนี้ก็เป็นสเปคของเจ้า สี่พัน เอช จี เนี่ย Stella ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้มาดู body กันว่า เป็นยังไง เปิดออกมาปุ๊บ อันนี้คือหน้าตาของเจ้า Stella นะครับ เบอร์ สี่พัน เอช จี ด้านข้างนะครับ สองข้าง ด้านบน โอเคครับ ด้านหลัง และ ด้านล่าง ที่ขา นะครับ ก็จะระบุเป็น Stella สี่พัน เอช จี เหมือนเดิม ความลื่น นี่แค่มือ สกิดสกิดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกไปก่อน โอเค เดี๋ยวใส่ขาให้ดู สำหรับตัวที่เป็นรหัส เอช จี เอ็กซ์ จี ซึ่งเป็น High Gear กับ Extra Speed Gear Extra High Gear ขออภัย กับ Extra High Gear จะเป็นขาสีทองนะฮะ สำหรับตัว พี จี จะเป็นขาสีดำ ถ้าใครที่ สังเกตจะเห็นได้ชัดนะฮะ อ่านี่ประกอบขาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เรามาหมุนดู ยอมรับว่าเนียนมากๆเลยทีเดียว นะครับ สำหรับปลาเกม มือปลาเกมปลาแข่ง ผมว่าตัวนี้เหลือเฟือแล้วนะฮะ อ่า มาฟังเสียงกันหน่อย เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ดังไม่เบาสักทีเดียว เดี๋ยวขอยกสปูลออกมา ออกมาให้ดูนะฮะ เกี่ยวค่อนข้างจะลึกครับ โอเค อันนี้คือหน้าตาของสปูลเจ้าสเตลล่านะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ชุด ตัวที่ สัมผัสกับลิ้นเสียงที่ทำให้เกิดเสียง นะครับ สำหรับสำหรับเทคโนโลยี เอช จี เอ็น อ่า ทำให้ body ของเขานี่ สุดยอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะ รีวิว อ่ะเดี๋ยวเปิดฝานี้ให้ดูนิดนึงฮะว่า ข้างในฝา ปรับเบรกของ Stella เขาเป็นยังไง นะฮะ อันนี้คือชุดห้องเบรกนะครับ อ่า อันนี้คือชุดห้องเบรก ส่วนอันนี้คือฝา ฝาปรับเบรก ฮะ ก็จะเป็นลูกยางกันน้ำ เพื่อให้เบรกเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เวลาที่ไม่มีน้ำเข้านะฮะ <coughs> โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะรีวิว ให้นานาได้ชม เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับรอกสปรินตัวนี้ นะครับ ก็ยังคงเป็นตัวท็อปสุดของ Shimano ใน body ของ รอกสปริน คลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวให้ชมกันเดี๋ยว ติดตามมานะฮะ อาจจะเป็นรุ่นใหม่กว่าหรือเป็นรุ่นเก่ากว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อ รอกคู่ใจที่จะออกศึก ในแต่ละแต่แต่ละ อ่าในแต่ละหมายแต่ละแมตช์ ให้นาได้ได้ไม่มากก็น้อยอะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ